วันนี้มาตามคำเรียกร้องของ FC วันชัยฟาร์มนะครับ คืออยาก ให้กลับมาถ่าย เจ้าอี๊ดหน่อยนะครับ อยากเห็น ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ที่ ใครๆก็รู้จักนะครับ เป็นพ่อพันธุ์หลักของวันชัยฟาร์มนะครับ ตัวนี้คือ เจ้าอี๊ดนะครับตำนานของวันชัยฟาร์มนะครับ
ครับ
ตกมาปีนี้อายุ กี่ปีแล้วพี่
25 ปีหน่อยๆครับ
25 ปีแล้วนะ
ครับ
สุขภาพยังเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้สุขภาพ
ก็แข็งแรงนะครับ ยังแข็งแรงอ้วน
เราเลี้ยงก็ปล่อยไล่ทุ่ง
ปล่อยไล่ทุ่ง ครับ
ให้อยู่ตามธรรมชาติเลย
อยู่ธรรมชาติเลยครับคุมฝูงครับ
ครับ ตัวนี้เป็นควายที่ ถือว่า สร้าง ฐานะสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้กับพี่หนิงนะครับ
ครับ
เป็นควายที่แบบว่า ต้องอยู่ที่นี่จนจะจากกันนะเนาะ
ครับ
สำหรับเจ้าอี๊ดนะครับ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ของ อิตาลี เมดิเตอร์เรเนียนนะครับ เป็นควาย ลูกผสมของอิตาลีนะครับ ตัวนี้จ่ายลูกมีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับ ควายแม่พันธุ์ในส่วนใหญ่ก็ อยู่ในคอกก็เป็นลูกของเจ้าอี๊ดนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เจ้าอี๊ดกับเจ้าตั้ง
ครับ
นะครับ ตัวนี้จ่ายลูกแล้ว มีผลงานมากมายนะครับ ให้จุดเด่นในเรื่องของทางเขานะฮะแล้วก็
ครับ
รังนมที่ใหญ่
รังนมครับกระดูก
นะครับ กระดูกโครงสร้างแล้วพี่เนาะ
ครับ กระดูกใหญ่
ครับ
น้ำนมดีครับ
ดูการยืนเนาะ
ครับ
เขาเป็นควาย นิสัยดีมากนะพี่หนิงเนาะ
ครับ เชื่อง
ไม่ค่อยดุเลย
เชื่องครับ
ตอนนี้ มีน้ำเชื้ออยู่ไหมครับตอนนี้
น้ำเชื้อไม่ได้รีดแล้วนะครับมีก็ อยู่กับหมอแดงอยู่กับหมอตุ๋ยชลบุรีครับ
โอ้ของเจ้าอีทอะนะ
ครับ
ตอนนี้เราไม่ได้รีดแล้วใช่ไหม
ไม่ได้รีดแล้วครับ
โอ้ครับ
รีดแล้วมันได้น้อยครับ
โอ้ได้น้อย
ครับ
คือตอนนี้ไม่มีแผนที่จะรีดแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วครับ
โอ้ครับ โอ้
มีแค่ค้างอยู่กับหมอแดงกับหมอตุ๋ยครับ
ครับ
ครับ
ตอนนี้ของเรามีไหม
ผมมีอยู่ไม่กี่หลอดครับ
อยู่กับ อ๋อไม่กี่หลอดเนาะ
ครับ
ก็เอาไว้ใช้ที่ฟาร์ม
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ให้อีทผสมเนาะผ
ครับผม
สมจริงไปเลย
ครับ
นะครับสำหรับควายที่อยู่ในคอกนี้นะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ผสมกับแม่พันธุ์ที่เป็นลูกของเจ้าตั้งเนาะ
ครับผม
ห้วยสายกันอยู่นะครับของพ่อพันธุ์
ครับ
ตอนนี้พ่อพันธุ์ของพี่หนิงนี่ก็มีอยู่ มากมายหลายตัว
สี่ตัวครับ
4 ตัว
ครับ
มีเจ้าตั้งเจ้าอีทเจ้าตะวัน
ครับ ตะวันแล้วก็เจ้าเหลืองครับ
เจ้าเหลือง
ครับ
เดี๋ยววันนี้พาไปดูเจ้าเหลืองนะครับมีคนถามหาว่า เจ้าเหลืองเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ รูปร่าง กลับมาตึงเหมือนเดิมหรือเปล่า
สมบูรณ์นะครับช่วงนี้เพราะว่าหญ้าดีครับ
อ๋อย่าดี
ครับ
อยู่ที่นู่นมีผลงานเขาไหมครับ
อยู่ไม่ค่อยมีนะครับขายหมด
ขายหมด
ครับ
อันนี้ก็เป็น ด้านข้างเนาะ
ครับ
ของเจ้าอีทนะครับ กับควายที่อายุ 25 ปีนะฮะ ดูเนื้อตัวนะครับ
ครับ
เนื้อตัวดีมากนะครับตัวนี้ ตอนนี้พี่น้องที่สนใจพันธุกรรมของเจ้าอีทเนี่ยก็โอ้โห
อ้วน
ถ้าไม่เอาจากฟาร์มเนี่ยก็ น้ำเชื้อก็ ต้องไปเอากับหมอตุ๋ยกับหมอแดงเนาะ
ครับ
ลักษณะนิสัยใจคอ ที่เลี้ยงมาเนี่ยคือเขาเป็นยังไงบ้างครับมีหวงตัวเมียไหม
ไม่มีครับเชื่องครับ
เจ้าของอะไร
จับอยู่ไหนก็ได้ครับ
เหรอ
ไม่มีตะพายยังจับได้เลย เชื่องเลยครับไม่มีอะไรเลย
เจ้าอีทเนี่ยเป็นควายที่มาจากปราจีนเลยใช่ไหม
ครับผม
อยู่ที่ปราจีนเลยเนาะ
ครับ
เป็นราชาแห่งท้องทุ่งอีกตัวหนึ่งนะครับไม่เคยไปโชว์ตัวที่สนามประกวดเลยนะ สำหรับเจ้าอีทนะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของสายพัฒนานะครับสำหรับเจ้าอีทนะ เป็นควายที่ ให้รังนมดีนะครับ รูปร่างดีนะครับ
ครับ
ทางเขาสวยงาม นะครับ ดูทางเขานะครับ
แข้งขาดีกระดูกดีครับ
ตอนนี้ผสมเฉพาะควายตัวเองควายข้างนอกไม่รับผสมใช่ไหม
ก็ ถ้าเป็นอยู่ใกล้ๆกันก็ทับอยู่ครับ
อ๋อก็เอามาได้เนาะ
ครับ
ครับ แต่ว่าถ้ามาเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่า ตอนเช้าจะปล่อยไปที
ที่ทุ่งเลยครับ
่ทุ่ งครับ
ปล่อยเลยครับ6 โมงเช้าก็ปล่อยลงน้ำลงทุ่งแล้วครับ
ครับ ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสุดยอดพ่อพันธุ์นะครับ ในวงการควายบ้านเรานะครับนี่คือเจ้าอีทนะครับ ของเสี่ยหนิงวันชัยฟาร์มควายงามเมืองปราจีนนะครับพี่น้องที่อยากเข้ามาดูอยากเข้ามาชมนะครับขับรถผ่านไปผ่านมาเส้น เขาหินซ้อนนะครับ
304ครับ
กบินทร์บุรี304ก็โทรหาพี่หนิงได้หรือปักหมุดเข้ามาที่
วันชัยฟาร์มครับ
วันชัยฟาร์มเนาะ
ครับ
ปักหมุดเข้ามาได้เลยนะครับ พี่หนิงยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่จะเข้ามาดูควายใครที่สนใจจะมาซื้อหาควายก็เข้ามาได้นะครับเพราะว่าควายนี่มีหลายฝูงเนาะพี่หนิงเนาะ
ครับ
มีหลายฝูงพี่หนิงก็กำลังจะปรับขนาดฝูงให้เล็กลงนะครับเพราะว่าควายเยอะนะครับ คนก็เรี่ยวแรงถอยลงไปนะครับ ดูแล หลายที่นะครับเหนื่อยนะ พี่น้องที่กำลังมองหาควายแม่พันธุ์ นะครับหรือลูกควายลูกเจ้าอี๊ดก็ มาดูได้นะครับตอนนี้เหลือบ้างหรือเปล่าไม่รู้ลูกเจ้าอี๊ดอะ
ลูกเจ้าอี๊ดไม่ค่อยเหลือแล้วครับ
ตัวที่เหลือที่อยู่ในคอกนี่ก็ไม่เหลือแล้วใช่ไหมไม่มีคนจอง
ก็ไม่เหลือแล้วครับ
อ๋อ เห็นมีอยู่ 2-3 ตัวที่ อยู่ในคอกเขาก็จองไว้หมดแล้ว
เขาจองให้หมดแล้วครับ
อย่านมมาเอานะฮะ
เหลือแต่ตัวผู้2 ตัวครับ
ครับ แล้วเรทราคาของ ลูกของเจ้าอี๊ดเนี่ย เราก็ เรา
ตามสภาพตัวครับ
ปรับ ตามความสวยงามตาม
ครับ ต
แม่พันธุ์ใช่ไหม
ามแม่พันธุ์ตามสภาพตัวครับ
ตอนนี้ลูกของเจ้าอี๊ดเนี่ย ช่วงนี้ราคาควายตามท้องตลาดเนี่ย มันลดลงเนี่ย ลูกของเจ้าอี๊ดเนี่ยยังลดราคาลงตามกระแสตามนี้ไหม
ก็ตามสภาพตัวเลยครับมีตั้งแต่ 40,000 50,000 ขึ้นไปอะครับ
อ๋อ ที่อยู่ในคอกนี่นะ
ข้อไหนครับ
คอกเราเนี่ย
ข้อนี้ก็จะ เป็นแสนนะครับติดแสนนะครับ
โอ้ติดแสนต้องแสนอัพแล้ว
ครับเพราะว่าแม่พันธุ์พ่อพันธุ์มัน
เพราะว่าแม่ ใหญ่เนาะ
ใหญ่อยู่แล้วครับ
ครับ
แต่ถ้าอยู่ในฝูงก็ประมาณ 40,000 ขึ้นไปอะครับ
ขึ้นอยู่กับลักษณะรูปร่างด้วย
น่าอยู่กับลักษณะตัวครับ
ครับ
ถ้าเนื้อตัวดีแข้งขาดีใหญ่ ก็จะราคาหน่อยครับ
ราคาสูงหน่อยเนาะ
ครับ ตามสภาพตัวเลยครับ
ก็เข้ามาพูดคุยกันก่อน
ครับมาดูครับมันต้องมาดูครับ
เนาะ มาดูก่อน ถ้าจะให้ถ่ายรูปถ่ายอะไรไปก็มันไม่เหมือนตัวจริงอะเนาะ
ครับใช่ครับ
เดี๋ยวจะมีปัญหาในเรื่องของว่าควาย
ใช่ครับ
ไม่สมกับอยู่ในรูปเลยอะไรประมาณนี้ต้องมาดู
ครับ ต้องมาดูตัวจริงเท่านั้นครับ
นะครับฝากพี่น้องนะครับติดตามผลงานของเจ้าอี๊ดนะครับวันชัยฟาร์มควายงามเมืองปราจีนนะครับของพี่หนิงนะครับ